สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทองคำทุกท่านครับกลับมาพบกันทางช่องทางต่างๆของโกลาวนะครับเรายังมีข่าวสารเกี่ยวกับการลงทุนทองคำมาฝากกันในหลากหลายแง่มุมนะครับวันจันทร์ที่ 3 พฤศจิกายนสัปดาห์ที่ผ่านมาราคาทองคำเคลื่อนไหวผันผวนรุนแรงเลยนะครับแต่ยังยืน 4,000 ดอลลาร์ได้สัปดาห์นี้ต้องมาดูว่าจะเอายังไงกันต่อนะครับยังมีประเด็นอะไรที่ต้องติดตามเป็นพิเศษบ้างเดี๋ยวผมพูดคุยกับทางคุณศิริลักษณ์ ปโกฏิประภาผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์บริษัทฮั่วเซ่งเฮงโกลด์ฟิวเจอร์จำกัดนะครับมาดูมุมมองของทางฮั่วเซ่งเฮงว่าเราจะวางแผนการลงทุนกันอย่างไรดี และก็เป้าหมายที่คุณศิริลักษณ์ให้ไว้อย่างไรบ้างพูดคุยกับทางคุณศิริลักษณ์เลยครับเสียคุณศิริลักษณ์ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะคุณหนุ่มค่ะ
Gold spot มันจะปิดเดือนตุลาคมไม่ค่อยสวยเท่าไหร่คุณเก๋แต่ว่าก็ยังปิดบวกแรงนะครับเดือนนี้จะไปต่อเลยไหมครับ
ค่ะ ลงมา 2 สัปดาห์ติดแล้วนะคะ
อืม
หลังจากที่
อืม
all time high 4381 นะคะ
ครับ
ก็คาดหวังว่า เดือนนี้ก็อาจจะลุ้นนะคะ ว่าอาจจะมีการ rebound ขึ้นมาได้นะคะ
อืมอืม
ซึ่งถามว่าก็คงมีปัจจัยอะไรบ้างที่เราคงต้องตามกันนะคะ
อืม
ก็โอเค เรื่องสงครามการค้าอเมริกาจีนอาจจะตึงเครียดลดน้อยลงนะคะทรัมป์กับสีจิ้นผิงยอมมาคุยกัน
อืม ครับ
แล้วก็ทำให้หลีกเลี่ยงการเก็บภาษีสินค้านำเข้าจากจีน
<chuckles> ครับ
100% นะคะ
อืมอืมอืม
แต่คนก็อาจจะมอง เอ๊ะ ทำไมสีจิ้นผิงไม่ได้ออกมาพูดอะไรเลยนะคะ
อืมอืมใช่ใช่ใช่
ก็เลยว่า เอ๊ะ หรือว่ายังมีความไม่แน่นอนอยู่ เพราะว่าตรงนี้จริงๆ deadline ก็คือ 10 พฤศจิกายน ตกลงว่ายังไง
อ่าอ่า
จะเอาอย่างไงดี จะเก็บภาษีอัตราที่เท่าไหร่ จะขอที่เท่าไหร่ หรือยังคุยกันไม่รู้เรื่อง
ครับ
จะเลื่อนออกไปอีกหรือเปล่านะคะ
อืม
ซึ่งทางทรัมป์เองก็บอกจะลดภาษีสินค้านำเข้าจากจีนจาก 57% เหลือ
อืม
47%
อืม
ซึ่งจีนก็ต้องแลกกับ2เรื่องเรื่องการควบคุมการส่งออกแร่หายากไป1ปี
อืม
แล้วก็อันที่ 2คือกลับมาซื้อถั่วเหลืองจากสหรัฐ
ครับ
อัตราภาษีอาจจะงงนิดนึง
อืม
เอ๊ะ 57% มาจากไหน
อ่าใช่
ก็คงตอนทำ 1.0 สมัยนั้นก็ทำสงครามการค้ากับจีน
ครับ โอ้โห ครับ
ตอนนั้นอัตราภาษี 19.3% นะคะ
อ่าอ่าอ่า
แล้วก็รอบเนี้ยคิดรวมๆ อันนี้คือเขาจะมีการเวทด้วยว่าสินค้าไหนเก็บอัตราเท่าไหร่เนี่ยก็คือมันก็จะเพิ่มมาอีกประมาณ
อ่า อ่า
36% นะคะก็เลยกลายเป็นอัตราที่ตอนเนี้ยเฉลี่ยแล้วคือ
ครับครับ
57% นะคะ
อืมอืม
คือถามว่ามันก็สูงเนาะอ๋อครึ่ง
อืมอืม
หนึ่งเลยที่ต้องเสียภาษี
อืม
ประเด็นอีกอันนึงเกี่ยวกับเรื่องภาษีการค้าน่าจะเป็นวันที่ 5ศาลสูงสุดจะนัดไต่สวน
ครับ อ๋อ
คดีภาษีการค้าของทรัมป์
ครับ
เพราะว่าศาลล่างตัดสินว่าทรัมป์ใช้อำนาจเกินควรนะคะใช้กฎหมาย
ถ้าอืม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 
IEEPA ไม่ได้
อืมอืม
จะไปเก็บภาษีวงกว้างขนาดนั้นไม่ได้นั้นอันตรงนี้น่าสนใจ
อืม ไฮไลท์เลยนะครับตัวนี้
ใช่คือนัดไต่สวนโคตรโต้แย้งแต่อาจจะยังไม่ได้ตัดสินนะอาจต้องใช
อืม้
เวลานะคะแต่ว่า
อ๋อไต่สวนใช่ไหมครับ
ใช่ใช่แต่ว่าตลาดก็อาจจะกลับมาประเด็นเรื่องนี้อ้าวลืมไปแล้วเนาะเราลืมไปแล้วเรื่องนี้ใช่มันกลายเป็นประเด็นความไม่แน่นอนตรงนี้อีกตกลงยังไงล่ะภาษีการค้าจะถูกกฎหมายไหมอ้าวหรือถ้าไม่ถูกกฎหมายจะทำยังไงอันนี้มันจะมีความไม่แน่นอนอีกเพราะว่าทรัมป์ไปเจรจาการค้ามาเรียบร้อย
อืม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 ใช่ใช่ อืม อืม ครับ
หลายสิบประเทศแล้วนะเคาะไปเรียบร้อยเหนื่อยมาตั้งนานแล้วต้องกลับมาเริ่มใหม่หรือเปล่าหรือว่าอาจจะต้องเปลี่ยนมาใช้กฎหมายตัวอื่นอีกอันนี้ยังมีความไม่แน่นอนปัจจัยตรงนี้เข้ามา
อืมๆ ใช่ อืม
นะคะแต่ว่ามีปัจจัยลบอีกที่วันเสาร์มีข่าวว่าจีนแบบไม่อนุญาตให้ผู้ค้าปลีกทอง
อืม ครับ
หักแวตจากการขายทองค่ะ
อืมๆ
ดังนั้นคิดว่า
ตรง
ก็อาจจะกระทบ
นี้มองประเด็นนี้ยังไงครับมีหลายคนถามเหมือนกันนะว่าเอ๊ะมันจะส่งผลต่อราคาตลาดโลกหรือเปล่าหรือว่าอะไรหรือเปล่าครับคุณศิระ
คนจีนจะซื้อทองในตาที่แพงขึ้นอ่ะต้องโดนบวกแวตไป
อืม
7% จะเหมือนถ้าเป็นของบ้านเราเนี่ยทองถ้าเป็นทองแท่งก็จะไม่
อืม ยกเลิก ยกเว้น VAT ใช่ไหม
จะไม่มียกเว้น
อืม
ใช่แต่ว่าโลหะเงินอ่ะเราเดินไปโดนแวตนะโดนแวต
อาใช่ Silver
7%
อืมๆ
ใช่อันนี้ก็คืออาจจะเขาอาจจะใช้แค่ไม่แน่ใจว่าอาจจะใช้ไปถึงปี2ปีเนาะดูก่อนว่ามันจะกระทบแค่ไหนแต่ว่าก็จะทำให้คนจีนอ่ะซื้อทองแพงขึ้น
อืม อืม
ก็จะทำให้แบบความต้องการทองก็อาจจะลดน้อยลงแล้วอาจจะไปพยายามอาจจะหลีกเลี่ยงกันนะว่าทำยังไงที่แบบ
ครับ อืมอืม
ไปในตลาดที่เป็นสีเทาหรือเปล่าไปซื้อที่แบบไม่ต้องเสียแวตอะไรเงี้ยนะก็จะมีประเด็นนี้ที่เข้ามาก็ตลาดคงมองพอสมควรว่าเราก็รู้กันดีว่าจีนใช้ทองรายใหญ่ที่สุดของโลกนะ
อืมอืมอือฮึอือฮึ ครับ อาอะฮะ
แล้วตรงนี้กลายเป็นว่ามันเป็นความต้องการทองเพื่อการลงทุนด้วยที่เขาพยายามที่จะควบคุมให้มันมีแวตขึ้นมาค่ะ
เอ๊ะคุณศิระพอมีตัวเลขไหมครับว่าระหว่างไอ้ตัวค้ารายย่อยกับไอ้ตัวที่เป็นสถาบันพวก ETF หรือว่าแบงก์ชาติอะไรพวกนี้สัดส่วนของในจีนเองมันเท่าไรตรงเนี้ยพอจะทราบบ้างไหมครับ
ใช่อยากเดี๋ยวคงอาจจะต้องขอเวลาหาข้อมูลนะคะแต่
อืม อือฮึ
เข้าใจว่าตรงนี้น่าจะพอหาข้อมูลได้
อื
นะคะว่า
มๆๆรายย่อย
ส่วนที่เป็น รายย่อยแต่รายย่อยก็จะมีถามว่าก็จะมีส่วนที่เป็น
อืม
ETF ด้วยบางส่วนที่เป็น
ครับครับครับ
รายย่อย
อืม
ส่วนที่เป็นธนาคารกลางอีกนะคะก็
อือฮึ
คงมีผลพอสมควรค่ะ
ครับ แล้วในทางเทคนิคล่ะครับคุณศิรักษ์ตอนนี้วีคปิดแดงมา2แท่งแต่ว่าปิดรายเดือนเขียวอยู่แต่ก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ใช่ไหมเป็น pin bar ตรงนี้เองมองว่ามันจะไปต่อไหมครับในช่วงสักเดือน2เดือนนี้ต้องครับ
ยังถ้ามองข้ามช็อตไปถึง
อืม
ปลายเดือนธันวายังคงคิดว่ายังอาจจะขึ้นได้เนาะมกราคมก็อาจจะขึ้นได้คือตาม
ครับ อืม
seasonal อะค่ะ
ครับอืมๆๆๆ
โดยปกติก็ถ้าเกิดเขามองย่อมาขนาดเนี้ยมันก็เป็นราคาที่แบบพอซื้อได้ก็จะมีคนเข้าใจว่าเขาไปซื้อนะคือสังเกตว่าที่เยาวราชอะค่ะช่วงเดือนธันวาคมอะค่ะก็มีคนเข้ามาซื้อทองทุกๆปีเลยอะเหมือนปีที่แล้วเราก็มองว่าทองแพง2ปีที่แล้วเราก็มองว่าทองแพงเนาะกลายเป็นว่าเขาเข้ามาซื้อแล้วเขาก็กำไรกันทั้งนั้นนะคะยังคิดว่าเนาะ
อืม <chuckles> ครับ อา ครับ อืม อืม อื มๆๆๆ อาๆครับ อืม
ยังมีคนเข้ามาซื้ออยู่ดีอะค่ะมองว่า
เพราะว่า seasonal ของทองเพราะ
น่าจะขึ้น
seasonal ของทองส่วนใหญ่คนคิดว่ามันจะไป peak กันอีกทีคือช่วงตรุษจีนถูกไหมคุณศิรักษ์ถูกไหม
ใช่
คนก็เลยซื้อปลายปีตุนไว้แม่แพงแค่ไหนฉันก็จะซื้ออะถูกไหมครับ
มันจะแบบ <laughs> ถูกต้องมีความคิดอย่างหนึ่งที่ส่วนหนึ่งอาจจะเก็งกำไรส่วนหนึ่งกับอีกส่วนหนึ่งก็เป็น
เออเออ
โดยปกติที่เขาใช่เขาก็ซื้อของเขาอยู่แล้วว่ามีเงินเก็บอาจจะได้โบนัสอะไรมาเขา
ของขวัญ อืม ครับ
ก็จะซื้อทองนะคะเป็นวัฒนธรรมของคนไทยเราค่ะ
ครับ คุณคือจะอีกประเด็นหนึ่งอ่ะสัปดาห์นี้ตกลง Nonfarm มีหรือไม่มีหลาย ในหลายเว็บไซต์ขึ้นว่าขึ้นตารางว่าจะมีการแถลง Nonfarm เนาะแต่ว่าผมไม่มั่นใจว่าเอ๊ะแล้วหน่วยงานราชการเขายัง US Government Shutdown อยู่แล้วมันจะแถลงได้เหรอคุณศิรักษ์ตรงนี้มีข้อมูลอะไรไงบ้างไหมครับ
น่าจะยังหนึ่งต้องคืออันนี้คิดว่าต้องรอว่าถ้าเกิดกลับมาเปิดหน่วยงานนะคะมันข้อมูลมันอาจจะเป็นแค่
อืม
tentative อะก็ว่าอาจ
อ๋อครับอาจจะเนาะโอเค
จะประกาศใช่ คือถ้าเราดูจาก Forex Factory ก็ได้
อ่า
อาจจะเป็นแบบขึ้นเป็น tentative
ครับ
คือเมื่อไหร่ที่กลับมาเปิดหน่วยงานได้เนี่ยก็จะมีการประกาศตัวเลข non farm payroll ในวันศุกร์
อืมอืมฮึ
นะคะซึ่งอาจจะสับสนไอ้ CPI เงินเฟ้อ CPI
อ่าใช่ใช่เอ้ยมันยังประกาศได้เลย
ทำไมประกาศได้ตอนนั้นน่ะทรัมป์บอกว่าให้
อ่า
หน่วยงานราชการบางส่วนตรงเนี้ยกลับมาทำงานแล้วให้เปิดเผย
อ่า
CPI เพราะว่า CPI ของเดือนก่อนน่าจะเป็นเดือนกันยาหรือไงเนี่ย
ครับ กันยาครับกันยา
ต้องใช้เอาไปคำนวณเงินประกันสังคมประจำปีเลยต้องเปิดเผย
อ๋อ อ๋อ
CPI เอามาคำนวณนะคะ
อ๋ออ๋อตัว CPI ก็เลยประกาศได้ใช่ไหม
ใช่ใช่ก็เลยบอกเอ๊ะเดี๋ยวตัว CPI อาจจะประกาศไม่ได้หรือเปล่าถ้ายัง government shutdown ค่ะ
อืม อือฮึอือฮึ
ดังนั้นก็เลยเอ๊ะทำไมประกาศออกมาได้อยู่ตัวเดียว
อืมอืมอืม
ค่ะค่ะ
แต่ว่าถ้าเกิดว่า US government shutdown ยุติคุยกันได้ลงตัวก็ประกาศ Nonfarm ได้แต่ว่าจริงๆแล้วตรงนี้มันจะกดดันราคาทองคำเหมือนกันถูกไหมคุณศิริลักษณ์ตัวเรื่องของ US government shutdown เนี่ย
ใช่เพราะคนก็อาจจะแบบลืมไปเนาะว่าตอนแรก2สัปดาห์บอกจะกลับมา
ครับ <laughs> ใช่ใช่
เปิดได้เอาทองก็ปรับตัวลง
อืมอืม
นะคะก็คิดว่าเนี่ยกระทบกับเศรษฐกิจสหรัฐแน่นอน
อืมอืม
อาจจะทำลายสถิติสูงสุดประวัติการณ์หรือเปล่า
อืม 35 วันใช่ไหม
นี่ตอนนี้มันก็33วันแล้วนะ
ครับอืม
ก็กระทบแน่ค่ะแล้วก็จะเป็นปัจจัยบวกกับทองเพียงแต่คนก็อาจจะแบบเฮ้ยลืมไปมาโฟกัสเรื่องแบบการเจรจาการค้าอเมริกาจีนกันไปก่อนค่ะ
ครับ อืม ครับ อืม อืมโอเคอย่างนี้การลงทุนระยะสั้นทางฮั่วเซ่งเฮงแนะนำไงดีครับ
trading ตามกรอบน่าจะพอไหวดูแล้วแรงเทขายถามว่ามีอยู่ไหมก็อาจจะมีอยู่บ้างเนาะแต่สังเกตว่าก็เริ่มแรงเทขายเริ่มลดน้อยลงแล้วแหละ
ครับ ครับ อืมอืมให้กรอบเท่าไหร่ดีครับ
นะคะคือสอง ก็กรอบประมาณน่าจะแนวรับ 3,915 ดอลลาร์ก่อน
ครับ
นะคะถ้าเป็นแนวนับแต่ถามว่าที่สำคัญน่าจะเป็นแนวรับประมาณโซน
อืม อืม
3,800 ถึง 3,850 ตรงนั้นนะคะคือถ้าลงไปตรงนั้นนะลงทุนระยะยาวน่าสนใจซื้อเก็บนะคะถามว่าแนวต้านที่เท่าไหร่ดีถ้าเป็นระหว่างวันวันนี้อาจจะประมาณ
ครับ อืม อืม
4,020 ดอลลาร์ก่อนแต่ทั้งสัปดาห์เนี่ยก็ให้แนวต้านประมาณ
ครับ
4,100 ดอลลาร์ค่ะ
ทองไทยแล้วครับ
ทองไทยถ้าเป็น แนวรับแรกก่อนเนาะแนวรับแรกก่อนเนี่ยอาจจะประมาณก็คงให้ประมาณ
อืม
50,550 บาทอะไรประมาณนี้นะคะถ้าเกิดแนวรับที่สำคัญที่ให้ซื้อเนี่ยนะคะไม่แน่ใจว่าจะลงไปถึงหรือเปล่าสัปดาห์นี้นะ
ครับ อืมอืม <chuckles> ครับ
59,000 ถึง 59,500 บาทนะคะ
อืมอืม
ในส่วนของแนวต้านเท่าไหร่ดีก็ประมาณ 61,000 ประมาณ
อืม
700 บาทประมาณนี้นะคะผ่านขึ้นไปได้ก็ประมาณ 62,300 บาทประมาณค่ะ
อืม อืม ช่วงนี้บาทยังแข็งพอสมควรเหมือนกันนะครับคุณศิระก็ยังกดราคาทองคำไทยไว้นะถูกไหมฮะ
ใช่จะมีช่วงหนึ่งนะคะที่แบบไอ้ทองลงอ้าวเงินบาทก็แข็งอีกมาซ้ำเติมนะคะตอนนี้เงินบาทอาจจะเริ่มทรงตัวได้บ้างก็อาจจะเป็นปัจจัยที่อาจจะไม่ลบกับทองมากค่ะ
อืม อืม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  อืมอืม โอเคได้ครับขอบพระคุณครับคุณศิระครับ
ค่ะยินดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ต้องขอบคุณคุณศิริลักษณ์ ปโกฏิประภาผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์บริษัทฮั่วเซ่งเฮงโกลด์ฟิวเจอร์จำกัดนะครับที่มาร่วมพูดคุยกันในวันนี้ซึ่งคุณศิริลักษณ์ก็ยังมองว่าสัปดาห์นี้อาจจะ sideway อยู่นะครับราคาทองคำรอดูความคืบหน้าเรื่องประเด็นต่างๆหลังจากหลายๆเรื่องก็เริ่มคลี่คลายลงนะครับโดยเฉพาะเรื่องของสงครามการค้าเองแม้ว่าทรัมป์กับสีจิ้นผิงจะเจรจากันได้แต่สัปดาห์นี้จะมีการไต่สวนของศาลสูงสหรัฐนะครับเกี่ยวกับการใช้อำนาจของทรัมป์ในการกำหนดภาษีศุลกากรกับประเทศต่างๆต้องมาดูว่าสุดท้ายแล้วจะเอาอย่างไรตรงนี้น่าจะเป็นอีกปัจจัยสำคัญแล้วครับที่ทำให้ราคาเคลื่อนไหวผันผวนได้นอกจากเรื่องของ US Government Shutdown นะครับตอนนี้เข้าสู่วันที่33แล้วอีกแค่2วันนะครับถ้ายังตกลงกันไม่ได้ก็จะทำลายสถิติก็ต้องมาดูว่าเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจต่างๆจะสามารถประกาศได้หรือไม่นะครับเพราะตรงนี้ถือว่ามีความสำคัญต่อการกำหนดนโยบายของเฟดพอสมควรเลยทีเดียวทองคำเองยังมีโอกาสที่จะขึ้นไปต่อได้นะครับแต่ก็ยังอยู่ในกรอบที่ประมาณสัก 4,050 ถึง 4,100 ราวๆเนี่ยครับส่วนด้านล่างก็ยังมีกรอบในรับแถว 3,900 ถ้าหลุดลงไปก็ลงไปถึง 3,800 ดอลลาร์ถึง 3,810 ดอลลาร์ได้นะครับตรงจุดนั้นถือว่าเป็นจุดน่าสะสมเพื่อลงทุนระยะยาวเลยทีเดียวครับนี่คือข้อมูลที่ GoAround หยิบมาฝากกันในวันนี้นะครับถ้าชื่นชอบรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ช่องทางต่างๆเพื่อเป็นกำลังใจทีมงานด้วยนะครับขอบพระคุณที่ติดตามสวัสดีครับ